ถึงแฮชแท็กที่จะยกระดับการชุมนุมขออนุญาตอย่างนี้นะคะว่าอยากให้ทุกท่านใจเย็นๆลงสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าณวันนี้เนี่ยนะคะเราได้เห็นภาพที่จะมีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญนั่นหมายถึงว่าเขากำลังจะนำเรื่องนี้เข้าไปพูดคุยเข้าไปชี้แจงอยากให้เราดูท่าทีอยากให้เราดูผลที่จะออกมาก่อนนะคะอยากให้ค่อยๆพูดคุยกันนี่คือความห่วงใยที่ทุกๆฝ่ายอยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ชุมนุมหรือไม่ชุมนุมเองก็ตามวันนี้หลายคนเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกมารวมกลุ่มกันได้มีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะมองว่าเท่ดีบางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่เราแสดงความจุดยืนได้แล้วแต่แต่ละบุคคลที่จะคิดเพราะว่าในกลุ่มกลุ่มหนึ่งต่างคนต่างความคิดนะคะถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นทางการเมืองที่เหมือนกันก็ตาม แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างที่ได้เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านทราบไปแล้วมันเป็นวงกว้างมากๆในแต่ละวันเราคงจะได้เห็นภาพผลกระทบซึ่งดิฉันก็จะนำมาเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นภาพและได้เผยแพร่ไปในมุมนี้บ้างนะคะเพื่อที่จะได้เห็นว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นมันเสียหายต่อประเทศชาติมากทีเดียวนะคะและอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เรามีช่องทางการติดต่อของกอรช.ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะคะนำไปเผยแพร่ฝากไปให้ถึงพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้กอรช.เองเราเป็นหน่วยงานที่ดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านไม่ได้เลือกเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเมื่อท่านมีปัญหาเมื่อท่านรู้สึกว่าอยากจะส่งต่ออะไรก็แล้วแต่ให้ส่งต่อมาทั้งทาง Facebook ทาง Twitter และ Call Center นะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็จะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับทุกท่านนะคะเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกไปแล้วว่าการปิด BTS การปิดการขนส่งมวลชนต่างๆก็เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและก็เป็นการปิดชั่วคราว สิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกันก็คือเป็นความร่วมใจเป็นความสมัครใจร่วมกันระหว่างทาง BTS เองแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เองนะคะที่จะทำให้เกิดความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนจากการสอบถามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในแต่ละครั้งแล้วจากที่พี่น้องสื่อมวลชนเองทุกๆท่านได้เห็นภาพก็คือในการชุมนุมในแต่ละครั้งนะคะก็จะมีทั้งผู้ชุมนุมที่อยู่ทั้งด้านล่างด้านบนนะคะบนสะพานลอยสกายวอล์กต่างๆที่สถานีรถไฟฟ้าก็เช่นกันก็เป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้เรามองในแง่ของความปลอดภัยของทุกๆคนก็คือว่า หากเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกัน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในบางพื้นที่นะคะหลายท่านคงได้ทราบกันไปแล้วหรือว่าบังเอิญไปเจอใครคนใดคนหนึ่งที่แสดงจุดยืนหรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแล้วเกิดกระทบกระทั่งกันขึ้นมา หากเราคิดในมุมที่รุนแรงกันไปเลยก็คือว่าถ้ากระทบกระทั่งกัน แล้วตกลงไปที่รางรถไฟซึ่งมันเป็นไฟฟ้าที่มีกำลังแรงสูง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร ที่ผ่านมายังไม่มีคนเสียชีวิตแต่คำถามคือว่าเราจะต้องรอให้มีคนเสียชีวิตก่อนหรือถึงจะมีการป้องกันมีการปกป้องชีวิตของทุกๆคน มากไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพบก็คือว่าในกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะย้ำนะคะว่าบางส่วน ก็มีการเข้าไปทำลายข้าวของอุปกรณ์ต่างๆที่รถไฟฟ้ามีการพังประตูรั้วนะคะ คือถ้าไม่ปิด สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะลุกลามสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้หรือ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นในภาพหลังจากชุมนุมเลิกกันไป สถานีรถไฟฟ้าไม่สามารถเปิดใช้บริการได้ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันจะมากกว่าหรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะคิดกันต่อไปในมุมแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้ห่วงเฉพาะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรตามปกติเท่านั้นนะคะสิ่งที่เจ้าหน้าที่สิ่งที่หน่วยงานภาครัฐกำลังทำนั่นก็คือเราห่วงชีวิตของทุกๆคนรวมไปถึงผู้ชุมนุมด้วยเช่นเดียวกันเพราะอุบัติเหตุไม่ได้เลือกว่าจะเกิดขึ้นกับใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันรวมไปถึงบนสกายวอล์กเองเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกแล้วว่าจริงๆมันเหมาะกับการที่จะเป็นการเดินเดินผ่านไปเดินสัญจรไม่เหมาะกับการที่จะไปยืนอยู่นิ่งๆในระยะเวลานานๆมันก็สุ่มเสี่ยงนะคะกับการที่จะถล่มลงมาการที่จะพังลงมานี่คือความเป็นห่วงเป็นใยของเจ้าหน้าที่ที่มีให้กับทุกๆคน เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบเช่นเดียวกัน ก็คือเมื่อวานนี้ ที่ประชุมครม.หลายคนติดตามการเคาะวันว่าจะมีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญนี้หรือไม่ นะคะโดยเมื่อวานนี้ทั้งตัวแทนฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสวเองตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆได้เข้าไปพูดคุยในประเด็นนี้แล้วก็มีมติเห็นชอบกันออกมาว่าก็จะมีการประชุมแน่นอนนะคะ เพื่อที่จะลดแรงกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ทางสภาเองก็มองว่านี่น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะเปิดให้ผู้แทน ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนที่อยากจะสะท้อนสิ่งใดก็แล้วแต่ที่อยากจะให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้พูดคุยร่วมกันในการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องวันและเวลาขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านอย่างนี้นะคะว่า ขอให้ทางท่านประธานสภานั้นเป็นผู้แจ้งความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นในวันไหนอย่างไรขออนุญาตเป็นแบบนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทางท่านประธานสภาได้บอกชัดเจนเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้เรียนชี้แจงให้กับทุกๆท่านได้ทราบว่าการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นในวันไหนบ้างจำนวนกี่วันแต่แน่นอนว่าก็จะเป็นการรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่ท่านนายกอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ ประเด็นต่อมาที่ อยากจะพูดถึงก็คือในสถานการณ์ของการปิดสื่อ หลังจากมีคำสั่งกันออกมาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการให้ระงับการออกอากาศให้กระทรวงดีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูว่า ตามแพลตฟอร์มต่างๆไม่ทั้ง Voice TV ทั้งประชาไทย The Reporter แล้วก็ The Standard นั้นเนี่ย มี ข้อมูลมีข้อความอะไรที่เข้าข่ายผิดต่อพรกฉุกเฉินต่อพรบคอมบ้างไหม ก็เมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงศาลที่มีคำสั่งปิดทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Voice TV นะคะแล้วก็เกิดกระแสกันขึ้นมาจนกระทั่งหลังจากที่มีการประชุมครม.กันเสร็จเรียบร้อยท่านนายกก็ออกมาพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนเองหลายๆท่านคงได้รับฟังรับทราบไปแล้ววันนี้คงต้องขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้สื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าท่านนายกเองเป็นห่วงแล้วก็ไม่ได้ ต้องการที่จะปิดกั้นการทำงานของสื่อมวลชนแต่อย่างใดหากแต่สื่อมวลชนนั้นนำเสนอข้อมูลข่าวสารออกไปบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ผิดตามพรกฉุกเฉินตามพรบคอมนั่นหมายถึงจะต้องไม่เป็นการยั่วยุปลุกปั่นต้องไม่เป็นการหมิ่นสถาบันต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกบอกก็คือว่าVoice ก็ว่ากันไปนะคะแต่ในกระบวนการของอีก3สื่อออนไลน์ที่เหลือเนี่ยประชาไทย The Reporter The Standard นั้นเดี๋ยวขอไว้ก่อนขอให้หน่วยงานต่างๆได้ไปทบทวนท่านนายกเองมีความตั้งใจอยากที่จะพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะเพื่อที่จะได้สร้างความเข้าใจร่วมกันว่าในสิ่งที่เราจะนำเสนอนั้นควรจะไปในทิศทางไหนแบบไหน นะคะเพื่อที่จะสร้าง ความสงบสุขสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมผ่านพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งท่านบอกว่าทุกๆท่านมีความสำคัญมากๆอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวาน อีกประเด็นหนึ่งที่ความสุนทรภูลในนามของโฆษกกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือว่ากรฉ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะที่จะสื่อสารข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะใน บทบาทของการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆวันนี้มี ประมาณ 4-5 ประเด็นนะคะที่จะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ประเด็นแรกขออนุญาตเริ่มถึงภาพรวมการชุมนุมของเมื่อวานที่เกิดขึ้นหลังจากมีการนัดหมายกันผ่านทางโลกโซเชียลต่างๆโดยเฉพาะ Twitter นะคะตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงเป็นต้นไปแล้วก็มีการนัดรวมตัวกันโดยประมาณเนี่ยก็ตั้งแต่ 16 นาฬิกาไปเรื่อยๆนะคะมีหลายจุดจุดหลักสำคัญเมื่อวานนี้ที่หลายคนน่าจะได้ติดตามกันอยู่ก็คือจุดของเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะแล้วก็ที่เดอะมอลล์บางแคซึ่งทั้ง2จุดนี้เนี่ยนะคะก็ไปยุติในช่วงเวลาประมาณสัก 20:30 น.ประมาณนั้นแต่ว่าความสำคัญของ2จุดนี้ก็คือว่า ค่อนข้างที่จะมีผู้คนหนาแน่นจนกระทั่งทำให้เส้นทางสัญจรต่างๆเนี่ยมันไปกระทบกับการสัญจรของพี่น้องประชาชนนะคะอย่างที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเองก็รถเดินผ่านได้เพียง1ช่องทางเท่านั้นนะคะหรือแม้แต่ที่เดอะมอลล์บางแคเองเนี่ยก็คนก็ล้นออกมามีการปิดการจราจรในบางช่วงเวลาด้วยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นพอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยก็สามารถเดินการจราจรได้ตามปกตินอกจากนั้นก็จะกระจายไปตามจุดต่างๆนะคะอย่างเดอะมอลล์บางกะปิเซ็นทรัลพระราม2แยกสาธุประดิษฐ์แยกอุดมสุขแล้วก็ BTS ในจุดต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งภาพรวมของการรวมกลุ่มกันเมื่อวานนี้ก็เป็นลักษณะของการออกมาแสดงสัญลักษณ์นะคะชู3นิ้วต่างๆมีการร้องเพลงชาติในบางจุดมีการร้องเพลงอื่นๆที่แต่ละกลุ่มมองเห็นว่าสมควรที่จะเป็นการแสดงจุดยืนของพวกเขานะคะไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงแต่อย่างใดนะคะพอถึงช่วงเวลาประมาณสัก 20:55 น.ในทุกๆพื้นที่รายย่อยต่างๆก็ยุติการชุมนุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นภาพรวมในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสงบเรียบร้อยในรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวคงจะต้องไปต่อกันที่ทางนครบาลด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ต่างจังหวัดเมื่อวานนี้ก็มีอยู่หลายกลุ่มหลายจุดเช่นเดียวกันประมาณสัก 22 จุดด้วยกันทั่วประเทศนะคะก็มีการออกมาแสดงจุดยืนสิ่งที่มีความแตกต่างจากในวันอื่นๆก็คือว่าเมื่อวานมีการแสดงจุดยืนของอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเห็นต่างนะคะแล้วก็ อยากให้คนที่มีความคิดเห็น เดียวกันกับกลุ่มที่มีความเห็นต่างก็คือการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ออกมา แสดงจุดยืนนะคะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดเห็นต่างออกไปนะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมการชุมนุมในต่างจังหวัดเมื่อวานก็จะมี2ส่วนเนาะส่วนที่เรามีการชุมนุมกันเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมา มองเห็นต่างกันออกไปแล้วก็เป็นอีกจุดยืนหนึ่งนะคะนั่นก็คือภาพรวมของการชุมนุมเมื่อวานนี้ทั้งหมดนะคะโดยส่วนใหญ่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ในประเด็นที่2ที่ณวันนี้ยังคงมีคำถามเกิดขึ้นนะคะจากพี่น้องสื่อมวลชนเองจากพี่น้องประชาชนเองกรณีของการปิด BTS หรือปิดระบบขนส่งสาธารณะทั้งหลายนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนไประยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย สิ่งที่มันส่งผลก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน วันนี้ขอแยกเป็น2มิติด้วยกัน ในแง่มิติทางสังคมเองแล้วก็มิติทางเศรษฐกิจ ในแง่มิติทางสังคมเนี่ยนะคะ วันนี้เราเห็นภาพชัดเจนเนาะว่าการใช้ชีวิตประจำวันการสัญจรของพี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความยากลำบากในบางพื้นที่ หลายคนอาจจะ วางแผนชีวิตของการเดินทางเอาไว้ว่าวันนี้จะต้องไปตรงนี้ให้ถึงเวลานี้แบบนี้ ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลหรือผ่านสื่อตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบางคนเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่มกัน ก็ ไปเจอสถานการณ์ของรถติด เพิ่มระยะเวลาในการเดินทางแทนที่จะได้กลับไปพักผ่อน วิถีชีวิตของเขาในปกติมันเปลี่ยนไป นี่คือสิ่งสำคัญที่เรามองเห็นว่านี่มันก็คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะคะ ความสะดวกสบายในชีวิตของพี่น้องประชาชนที่รัฐบาลเองก็ต้องดูแลเช่นเดียวกัน อีกมุมหนึ่งก็คือวันนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ แล้วเรายังเชื่อมั่นในกฎหมายที่มีอยู่ได้หรือไม่ เมื่อ กฎที่มีบังคับใช้ใช้ได้จริงไหม ยังมีคนฝ่าฝืนสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นหรือเปล่าคะของความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม นี่เป็นคำถามนะคะ ที่อาจจะต้องช่วยกันถาม ช่วยกันตอบด้วยซ้ำไปว่านี่จะเป็นจุดหนึ่งไหมที่ทำให้คนบางกลุ่มได้คิดว่า แล้วเราจะต้องรักษากฎระเบียบกันไปเพื่ออะไร แล้วถ้าเป็นแบบนั้นประเทศชาติและสังคมจะอยู่กันอย่างไร ถ้าเราไม่รักษากฎและระเบียบ นะคะ ในมิติทางด้านเศรษฐกิจ สิ่งที่เรามองก็คือว่า มีหลายจุดนะคะที่ผู้ชุมนุมไปรวมกันอยู่ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆ ห้างสรรพสินค้าไม่ได้ปิด แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มนะคะย้ำทุกท่านนะคะบางกลุ่ม ที่อาจจะไม่กล้าที่จะตัดสินใจออกไปซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรในพื้นที่ที่มีการชุมนุมเลยก็ได้ เนื่องจากห่วงหลายอย่างเนาะห่วงความปลอดภัยเพราะเราไม่รู้ว่าในการที่จะไปในแต่ละที่นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ห่วงเรื่องการจราจรต่างๆ รัฐไม่ได้สั่งปิด ห้างเองก็ไม่ได้สั่งปิด ยังคงที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน แต่ในแง่ความรู้สึก ในแง่ของความพร้อมของพี่น้องประชาชนต่างหากนะคะ พอไม่ไป ไม่ซื้อของการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในพื้นที่ต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น คนขายของก็ขายไม่ได้ นี่คือมิติทางเศรษฐกิจที่เรามองว่ามันส่งผลกระทบ ซึ่งเราคงจำเป็นที่จะต้องเรียนชี้แจงเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้มองเห็นถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นในรอบๆด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ